สำหรับเพื่อนๆที่คอกาแฟนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ร้าน Harvest Home นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองกำแพงเพชรนะครับ อยู่ซอยบ่อหมักตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับ พอถ้าเรามาจากสี่แยกไฟแดง ถึงแยกสี่แยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลนะครับ ให้เลี้ยวขวาเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วร้าน Harvest Home เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่า Harvest Home เนี่ยเป็นสภาพไหนนะครับ แล้วก็กาแฟจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ร้านกาแฟนะครับก็ทำสไตล์มินิมอลนะครับ ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับ ตึกตึกก็ค่อนข้างค่อนข้างทันสมัย เป็นบ้านในตัวนะครับ แล้วก็เปิดเป็นร้านกาแฟ ข้างๆนี้ก็จะมีพวกสวนหย่อมนะครับ เป็นต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะครับ เหมาะแก่การมานั่งจิบกาแฟ พอเราก้าวเข้ามาในร้านก็จะเจอเคาน์เตอร์ของร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มีโซฟา มีโต๊ะที่นั่งนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสอง นี่มีสองชั้นนะครับ ชั้นบนก็เอาไว้ขึ้นไปจิบกาแฟดูวิวบรรยากาศชั้นบนนะครับ บันไดทางร้านก็จะทำสไตล์เกลียวนะครับ เกลียวตัว เอส ขึ้นไป เป็นบันไดที่มีความทันสมัยมากพอเราเปิดประตูมาข้างร้านนะครับ ก็จะพบสวนหย่อมจัดสวนได้เป็นแถวเป็นแนวนะครับ ข้างรั้ว แล้วก็สามารถดื่มจิบกาแฟเพื่อดูสวนหย่อมได้ สำหรับโซนที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นโซน outdoor นะครับ สามารถจิบกาแฟแล้วก็ดูต้นไม้ไปพลางๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบธรรมชาติจิบกาแฟและดูต้นไม้ไปนะครับหลังจากที่เราเดินชมสวนเสร็จนะครับ ทางร้านก็จะมีกริ่งสำหรับเรียกลูกค้านะครับ เป็นกริ่งมือถือ นี้นะครับก็ได้สั่งกาแฟส้มนะครับ แล้วก็โกโก้ แล้วก็ขนมปังนะครับ เอามากิน และยังมีขนมเค้กหน้าตาสวยๆนะครับ เอาไว้กินกับกาแฟด้วยนะครับ โกโก้ก็มีรสชาติเข้มข้นนะครับ มีความขมนิดๆ มีสไตล์เป็นโกโก้แท้นะครับ จะมีความขมแล้วก็ความนุ่มละมุนนะครับ เราก็นั่งชิลสบายๆนะครับ ในห้องแอร์ ตอนนี้ก็มาส่งลูกเรียนพิเศษนะครับ ก็ได้นั่งจิบกาแฟไปเรื่อยๆ รอลูกไปพลางๆนะครับ ฆ่าเวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่เราอยู่ในร้าน กาแฟส้มที่ได้ลองสั่งนะครับ แล้วก็โกโก้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆมาชิมได้เลยนะครับ ถือว่าอร่อย แล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ เวลาที่เรามาทำธุระในเมืองหรือมีธุระในกำแพงนะครับ ก็เชิญได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับร้านนี้